สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเชิงลึกหน่อยนะครับ เรื่องอัปเดตใหญ่ของ Meta ในปี 2025 สำหรับสายโฆษณาเลย เราไปเจอข้อมูลน่าสนใจจากเพจ Chill Biz Talk เขาบอกว่า ยุคนี้เนี่ยแค่พึ่งระบบอัตโนมัติอย่างเดียว แบบว่าเปิดทิ้งไว้อาจจะไม่พอแล้ว
ใช่ค่ะ คือเหมือนเทรนด์มันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ Meta เขามีอะไรใหม่ ๆ มาให้เราเล่นบ้าง ทั้ง AI ตัวเก่ง Reels ที่เขาดันสุดๆ แล้วก็เรื่องช้อปปิ้งในแอปเลย การวัดผลอะไรพวกนี้ด้วย และที่สำคัญคือข้อดีข้อเสียมันคืออะไร แล้วเราจะปรับตัวกันยังไงดี โดยเฉพาะการเน้นความเข้าใจลูกค้าจริง ๆ ไม่ใช่แค่หวังพึ่ง AI อย่างเดียว
ค่ะ ประเด็นหลักๆ ที่เราจะคุยกันให้ชัดวันนี้เลยก็คืออยากให้นักโฆษณาหรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยเข้าใจภาพรวมที่มันเปลี่ยนไป จะได้รู้ว่าอ๋อต้องวางแผน วางกลยุทธ์กันยังไง ไม่ใช่แบบตั้งค่าแล้วก็ปล่อยเหมือนเดิมๆเพราะพอเครื่องมือเปลี่ยนวิธีคิดเราก็ต้องปรับตามไปด้วยค่ะ
ครับผม งั้นเริ่มเรื่องแรกที่น่าสนใจมากเลย AI ของ Meta เนี่ยเขาว่าฉลาดขึ้นเยอะเลย โดยเฉพาะตัว Advantage+ ได้ยินมาว่าเก่งขึ้นมากในการหาคนที่แบบน่าจะซื้อหรือมีส่วนร่วมกับแอดเรา ช่วยลดเวลาลองผิดลองถูกไปได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ Advantage+ นี่คือระบบ AI ที่เขาพัฒนามาช่วยหาคนที่อาจจะคล้ายๆ ลูกค้าเดิมเรา หรือว่ามีแนวโน้มจะสนใจสินค้าเรา
ครับ
ข้อดีก็คือใช่มันประหยัดเวลาเราไปได้เยอะ แต่จุดสำคัญเลยนะคะ ที่แหล่งข้อมูลนี้เขาเน้นมากๆ คือประสิทธิภาพมันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับข้อมูลตั้งต้นที่เราให้มันไป
อ๋อ ข้อมูลตั้งต้น
ใช่ค่ะ ถ้าข้อมูลลูกค้าเดิมเรามันไม่ค่อยดี หรือเราเองยังไม่ค่อยเข้าใจลูกค้าเราจริง ๆ จังๆ เลยเนี่ย AI มันก็อาจจะพาเราหลงทางไปได้เหมือนกันนะ คือมันยังไม่ได้เก่งขนาดเข้าใจปัญหาลึกๆ หรือ pain point ของลูกค้าในตลาดที่มันเฉพาะมากๆ niche market ได้เท่าเราที่เป็นคน
ครับผม
คำแนะนำที่น่าสนใจจาก Chill Biz Talk ก็คือให้เริ่มจากกลุ่มเป้าหมายที่เรารู้จักดีอยู่แล้วก่อน แล้วค่อยให้ Advantage+ มันช่วยขยายผลต่อยอดจากตรงนั้น ไม่ใช่แบบปล่อยให้มันหาเองทั้งหมดตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเหมือน AI เป็นผู้ช่วยที่เก่งขึ้น แต่เราก็ยังต้องเป็นคนคุมเกม คุมทิศทางอยู่ดี งั้นจากเรื่อง AI ที่ฉลาดขึ้นเนี่ย มันก็โยงไปเรื่อง Reels ที่ Meta เขาเน้นมากๆ ประกาศเลยว่าจะดันเป็นช่องทางหลักเลย อันนี้มีผลยังไงกับคนทำโฆษณาบ้างครับ ต้องปรับตัวเยอะไหม
โอ้โห กระทบเยอะเลยค่ะ การที่ Reels เป็นช่องทางหลักเนี่ย ก็หมายความว่าการแข่งขันมันก็จะสูงปรี๊ดเลย ข้อดีคือใช่ มันเข้าถึงคนได้เยอะมากๆเลยนะ แต่ความท้าทายคือเราต้องดึงความสนใจเขาให้ได้ภายในแบบ 3 วินาทีแรก
3วิแรก โอ้เหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องทำคอนเทนต์สม่ำเสมอด้วยนะ ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุด แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องพยายามทำคอนเทนต์ให้มันตลก หรือแบบต้องไวรัลตลอดเวลาก็ได้ แต่ให้เน้นนำเสนอปัญหาที่ลูกค้าเจอจริง ๆ แล้วก็ผลลัพธ์หลังใช้สินค้าของเราแบบตรงๆ สั้นๆ กระชับ เพราะคนดู Reels เขาอยากได้อะไรที่มันย่อยง่าย เร็วๆ การเล่าเรื่องแบบนี้อาจจะจับความสนใจได้ดีกว่าด้วยซ้ำ
แสดงว่า keyword คือตรงจุดรวดเร็วสื่อสารให้เคลียร์ในเวลาสั้นๆ สินะครับ
ใช่เลยค่ะ
ถัดมาเรื่องการช้อปปิ้งบนแพลตฟอร์ม ที่ Meta พยายามทำให้มันจบในแอปเดียวเลยทั้ง Facebook Shop IG Shop อะไรพวกนี้ มันจะเปลี่ยนวิธีขายของเราไปเยอะไหมครับ
การซื้อจบในแอปมันก็ช่วยลดขั้นตอน ลดความยุ่งยากให้ลูกค้าเนอะทำให้ตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น โดยเฉพาะกับพวกสินค้าแฟชั่นของใช้ทั่วไปที่ราคาอาจจะไม่สูงมาก
ครับ
แต่มันก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะคะว่า อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสินค้าที่ต้องการคำอธิบายเยอะๆ หรือแบบต้องสร้างความน่าเชื่อถือสูงๆ เพราะลูกค้าบางคนเขาก็อาจจะยังแบบว่า ไม่มั่นใจที่จะจ่ายเงินผ่านแอปไปเลยทันที
อืม ก็จริงครับ
กลยุทธ์ที่เขาแนะนำก็น่าสนใจดีค่ะ คืออาจจะใช้ Shop Now เนี่ยเป็นเหมือนหน้า landing page หรือแบบหน้าร้านช้อปสินค้าไปก่อน แต่ใส่ปุ่มกระตุ้นหรือ call to action ให้ชัดๆ ไปเลย เช่น ทักแชทเพื่อรับส่วนลดพิเศษอะไรแบบนี้ เพื่อดึงลูกค้าเข้ามาคุยกับเราก่อน สร้างความสัมพันธ์ สร้างความมั่นใจ แล้วค่อยปิดการขายในแชทก็ได้
อ๋อ เป็นการใช้เครื่องมือแบบผสมผสานกันไป น่าสนใจมากครับ มาถึงประเด็นสุดท้ายแล้วครับ เรื่องการวัดผลที่ Meta บอกว่าเครื่องมืออย่าง Conversion API หรือ CAPI ที่ส่งข้อมูลตรงจากเว็บเราเลยเนี่ย บวกกับ Pixel เดิมๆ แล้วก็ข้อมูลใน Ads Manager มันจะแม่นยำขึ้น เรื่องนี้มันจะซับซ้อนขึ้นไหมครับ แล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
การวัดผลที่ละเอียดขึ้น แน่นอนว่าเป็นเรื่องดีค่ะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่า เออแคมเปญไหนมัน work จริง ตั้งแต่คนเห็น ad จนมาซื้อของเลย แต่ก็แน่นอนค่ะ มันมาพร้อมกับความซับซ้อนที่มากขึ้นด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยและแหล่งข้อมูลนี้ก็ย้ำมากๆ คือ ต้องวางแผนก่อนก่อนจะลงมือทำแคมเปญอะไรก็ตาม
วางแผนก่อน
ใช่ค่ะ ต้องกำหนดเป้าหมายหลักหรือ Objective ของแต่ละแคมเปญแต่ละโพสต์ให้ชัดเจนตั้งแต่แรกเลย เช่น ad ตัวนี้เราต้องการแค่ engagement ให้คนมากดไลค์กดแชร์ หรือเราต้องการ leads ให้คนทักแชท หรือเราต้องการยอดขายจริง ๆ ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าไม่ได้บอกระบบให้ชัดเจนตั้งแต่ต้น ระบบมันก็จะงงๆว่า เอ๊ะสรุปต้องวัดอะไรเป็นหลัก แล้วข้อมูลที่ได้มามันก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งระบบมันซับซ้อนขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องอาศัย คนที่มีความเข้าใจเรื่อง Data มาช่วยวางแผนช่วยวิเคราะห์มากขึ้นเท่านั้นค่ะ
ฟังดูแล้วเครื่องมือใหม่ๆ ของ Meta ในปี 2025 นี่มัน โอ้โห ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ
ก็ยังเป็นแค่เครื่องมือนะคะ เป็นเครื่องมือที่จะมาช่วยเสริมให้กลยุทธ์ของเรามันทำงานได้ดีขึ้นเท่านั้นเอง มันมาแทนที่กลยุทธ์ที่ดีไม่ได้เลย หัวใจสำคัญที่สุดที่ทาง Chill Biz Talk เขาสรุปไว้ได้ชัดเจนมากคือ ถ้าเรายังไม่รู้เลยว่าลูกค้าเรามีปัญหาอะไร หรือเขาต้องการอะไรกันแน่ ต่อให้ AI มันจะเก่งแค่ไหน หรือเครื่องมือวัดผลมันจะละเอียดเทพยังไง มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้ธุรกิจเราประสบความสำเร็จจริง ๆ ก็ได้ สุดท้ายแล้วค่ะ มันคือเรื่องของกลยุทธ์ที่มาจากความเข้าใจคนจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียว
โห เป็นข้อสรุปที่คมคายแล้วก็ชวนคิดมาก ๆ ครับ งั้นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจสำหรับทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ก็คือว่า เมื่อเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป การวัดผลมันละเอียดขึ้นแบบนี้ นิยามของคำว่าแคมเปญโฆษณาที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ แล้วเนี่ย มันอาจจะหมายถึงอะไรได้อีกบ้าง นอกเหนือจากแค่ยอดคลิก หรือยอดขายที่เราคุ้นเคยกันมาตลอด น่าคิดนะครับ